ค่ะ เราจะมาเชื่อมต่อช่องทาง LINE OA กันนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะมาที่หน้านี้นะคะ จะเป็นแดชบอร์ดนะคะ เลื่อนไปที่เมนูข้างล่างนะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ ก็คือเมนู Setting นะคะ กดเข้าไปค่ะ ถัดไปนะคะ เลือกตั้งเมนูตั้งค่าช่องทางนะคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะแสดงนะคะช่องทางทั้งหมดที่เราได้เคยทำการเชื่อมต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ อีเมลนะคะ หรือว่า LINE นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำการเชื่อมต่อช่องทาง LINE OA ใหม่นะคะ กดไปที่ด้านขวานะคะ เชื่อมต่อช่องทางค่ะ ตรงหน้านี้นะคะ เราก็คือจะมีหลายแบบเลยนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชทนะคะ คอมเมนต์นะคะ หรือว่า e-commerce นะคะ หรือว่าอีเมลนะคะ เราก็เลือกได้นะคะ ในที่นี้เราจะเป็นแชทนะคะ ก็คือที่เป็น LINE OA นะคะ จะเห็นว่าข้อมูลที่ต้องจำเป็นจะต้องกรอกนะคะ ก็จะเป็น Channel ID แล้วก็ Channel Secret ค่ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปเอาข้อมูลนะคะ มาจากตัวที่เป็น LINE Official Account Manager นะคะ เราก็เข้าไปเลือกที่ Account ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ หน้านี้นะคะ สมมติว่าจะไป LINE OA Demo 1 นะคะ ไปที่ Setting ค่ะ ค่ะ แล้วไปที่เมนูนะคะ Messaging API ค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะเราก็กดเลือก Enable Messaging API ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเราก็จะมีการเลือกนะคะ provider นะคะที่เราสร้างไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามี provider ที่เราต้องการเราก็สร้างไว้เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังนะคะเราสามารถสร้างไปใหม่ได้นะคะ อันนี้ขอเลือกตัวที่เป็นมี provider ได้สร้างไว้แล้วนะคะ กดตกลงค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นในส่วนของตัวที่เป็นข้อมูล Channel ID แล้วก็ Channel Secret นะคะ เราก็จะ Copy ข้อมูลนี้ลงไปค่ะ Copy ข้อมูล Channel ID ค่ะ Copy ข้อมูล Channel Secret นะคะ ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ กดส่งค่ะ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือ Demo 1 นะคะ กดเข้าไปแก้ไข Channel ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมี Webhook นะคะ URL นะคะ เรากดปุ่มนี้นะคะ ตั้ง Webhook ค่ะ ค่ะ กลับไปที่ในส่วนของ Line Official Account Manager นะคะ ตรงนี้นะคะ เรานะคะก็ไปที่ตัวที่เป็น Response Setting นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ต้อง enable ขึ้นมานะคะ ก็คือตรง Webhook ค่ะ ตรงนี้นะคะ Webhook ค่ะ นะคะ เมื่อกี้ที่เราเข้าไปกดตั้ง webhook นะคะ ตรงนี้เนี่ย webhook เนี่ยก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าจอของตัวที่เป็น Line Official Account เช่นกันนะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับไปที่หน้านี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็เป็นเมนูแชทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำการทักเข้าไปนะคะ จาก Account Demo 1 นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเริ่มมีแล้วค่ะ สมมติว่าทักเป็นสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะก็จะมีจำนวน message แสดงขึ้นนะคะ กดเข้าไปดูค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ที่ได้ทักไปนะคะ ก็จะมีข้อความที่ทักเข้าไปนะคะ Hello นะคะ แล้วก็มีส่งสติกเกอร์เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเสร็จสิ้นในการเชื่อมต่อช่องทาง LINE OA แล้วค่ะ